กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะวันนี้อยู่เกม Artery Gear Fusion นะครับในคลิปวิดีโอนี้ครับเพื่อนๆผมจะมาแนะนำนะครับ การ reroll ในช่วงต้นนะครับว่าตัวละครตัวไหนครับควรที่จะต้อง reroll หาแล้วก็ตัวละครตัวไหนครับที่ควรจะปั้นมาในช่วงแรกนะเพื่อที่จะทำให้ ไอ ดี เรานะครับผ่านด่านได้อย่างสบายนะในช่วงแรกนะครับก็ต้องบอกว่าพอเราเล่นเกมในช่วงแรกนะครับผ่านด่าน หนึ่งขีดหนึ่ง แล้วเนี่ยเกมจะให้อิสระกับเรานะในการทำอะไรก็ได้นะครับฉะนั้นเราก็จะสามารถเปิดกาชาได้นะครับการเปิดกาชาเนี่ยเราไปที่ตรงนี้ครับ Recruit ตรงนี้นะฮะ มาปุ๊บ จะมีทั้งหมดสี่ตู้ด้วยกันนะครับตู้ที่หนึ่งเนี่ย กับตู้ที่สามนะครับจะเป็นตัว Rate Pick Up นะครับซึ่งในตอนเริ่มเกมมาเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีไอตัวตั๋วสีแดงตรงนี้ครับเอาไว้เปิดเนี่ย เขาประแจกประมาณสิบโลได้นะครับเราก็ใครที่เป็นสาย reroll ก็เตรียมเตรียมพร้อมที่จะใช้นะก็ตอนเริ่มเกมจะมีตู้น้อง Shura นะครับก็ควรที่จะเปิดหาน้อง Shura นะตอนต้นนะครับส่วนตู้ที่สี่เนี่ยอันนี้เป็นตู้ rate ปกตินะครับก็จะไม่มี rate pick up นะ แล้วตอนเริ่มเกมเนี่ยมันจะมีตู้ที่สองอันนี้นะครับจะมีใช้ตั๋วทองตัวนี้นะอันนี้จะเป็นตู้ที่แบบว่าเราสามารถ reroll ได้ไม่จำกัดนะครับ เราสามารถ reroll หาตัวละครห้าดาวได้หนึ่งตัวเลย นะซึ่ง ในตู้นี้มันก็จะมีตัวละคร ห้าดาวสี่ดาวแล้วก็สามดาวนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางตัวที่แบบ ไม่อยู่ในตู้ข้างนอกด้วยนะซึ่งตัวละครห้าดาวครับที่ผมแนะนำครับที่จะต้อง reroll หาเนี่ย นะก็คือน้องกินก้าคนนี้นะครับ น้องกินก้าเนี่ย เนื่องจากน้องเนี่ยมี skill นะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวแรงมากนะครับแล้วก็ skill หนึ่ง สองเนี่ยมี debuff ไฟฟ้าช็อตด้วยนะทำให้สามารถฟาร์มด่านเซนทอร์ได้ง่ายๆนะครับแล้วก็พาแบกทีมนะไปในช่วงต้นได้อย่างดีมากๆเลยนะ แล้วก็น้องกินก้าเนี่ยณปัจจุบันก็ยังอยู่ใน tier ต้นๆนะครับ ก็เลยแนะนำให้ reroll หาน้องกินก้านะ ส่วนตัวละครสี่ดาวเนี่ยผมแนะนำให้ รีหา น้องโคแรกนะครับก็คือเราเปิดน้องกินก้าได้ก็ควรจะติดน้องโคแรกมาด้วยเนาะเพราะว่าเรากด reroll ได้ไม่จำกัดนะครับน้องโคแรกเนี่ย น้องเขาโจมตีเป้าเดี่ยวแรงนะครับเอาไว้ใช้ลง World Boss นะ ก็ควรจะมีติดเอาไว้นะครับสี่ดาวตัวอื่นก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ก็เลยแนะนำน้องโคแรก นะส่วนตัวละครสามดาวนะครับ ก็แนะนำว่าโอเคเปิดมามันก็ติดติดมาบ้างอย่างน้อยสัก สองสาม ตัวก็ยังดีนะครับตัวแรกที่ควรจะมีเลยก็คือน้องเกรซคนนี้นะครับน้องเกรซเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ได้ยาวนานมากๆนะเป็นสามดาวก็จริงแต่แบบโคตรเก่ง ไปได้ทั้ง พี วี อี และ พี วี พี เลยนะครับ ฟาร์มด่านอีเวนต์เนี่ยสบายๆเลยนะครับเก็บพาเก็บเลเวลสบายมากนะครับน้องเกรซต้องมีไว้นะ แล้วก็ถัดมาครับเป็นน้องคันน่านะครับ อันนี้ก็ลุย พี วี อี ได้ดีมากๆเหมือนกันครับ ฟาร์มอุปกรณ์ลุยบอสสบายนะครับ น้องคันน่า ถัดมาจะเป็นน้องทิมมี่นะครับ น้องทิมมี่ก็ถ้ามีไว้เนี่ยก็เอาไว้เล่น พี วี พี นะในช่วงแรกๆนะครับ น้องมี skill เร่ง turn นะครับ ให้เพื่อนๆนะทำให้เหมาะมากนะครับในสนามรบ พี วี พี นะ ถัดมาตัวสุดท้ายที่ผมแนะนำครับของตัวละครสามดาวนะครับนั่นก็คือน้องโรโกะนะฮะ น้องโรโกะเนี่ย มี skill โคตรดีเลยนะครับ ก็คือน้องเขาใช้ท่าพิษนะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าท่าพิษเนี่ยลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ฉะนั้นเหมาะมากครับในการลงสนาม พี วี อี นะครับ จัดการพวกบอสอะไรพวกนี้โคตรดีครับน้องโลโกะ นะเป็นตัวสามดาวที่แบบโคตรแจ่มมากเลย เอาละครับมาถึงตรงนี้นะครับก็จะมีผู้เล่นสองแนวด้วยกันนะครับ บางคนก็แบบขี้เกียจแบบไปนั่ง reroll ต้องมานั่งลบ cache หรือว่าลบเกมใหม่ลงใหม่อะไรเงี้ยนะ เพื่อที่จะแบบว่าไปลุ้นในพวกตู้ธรรมดาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะไปลุยอย่างนั้นก็ ลุยตู้นี้ครับตามที่ผมบอกนะ แล้วก็ ตู้พวก rate pick up ตัวละครเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าให้หาน้องอลิสนะ น้องอลิสเป็นตัวสี่ดาวนะครับ นี่น้องคนนี้นะ ให้ reroll หาน้องอลิสนะครับ ก็คือเราอาจจะเริ่มเกมมาแล้วก็เปิดไอ้ตู้ rate pick up ก่อนนะ ให้ได้น้องอลิสก่อนแล้วค่อยไปเปิดตู้ reroll ไม่จำกัดอีกทีหนึ่งนะครับ น้องอลิสเนี่ยเก่งยังไงนะครับ ต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยยังอยู่ใน top tier อยู่เลยนะครับ โกงมากๆตรงที่ว่าน้องเนี่ยมี skill เขาเรียกว่าอะไรดี โยน turn ก็ไม่ใช่ เขาเรียกว่าเสก turn ให้เพื่อนละกันนะ ก็คือแบบพอใช้ skill นี้ปุ๊บเนี่ยเพื่อนจะได้ turn ต่อไปทันที และหลังจากนั้นนะครับ speed ที่เพื่อนเราค้างไว้เท่าไหร่เนี่ยก็ยังคงอยู่นะ ก็คือเท่ากับว่า ให้น้องอลิสเนี่ยนะครับเสก turn ให้เพื่อนปุ๊บ พอเพื่อนใช้ได้ turn นั้นปุ๊บ เสร็จปั๊บเพื่อนอาจจะได้ turn อีกครั้งหนึ่งต่อเลยนะครับ อันนี้เป็น skill ที่ค่อนข้างโกงมากๆนะครับ ก็เลยทำให้น้องอลิสเนี่ยยังอยู่ใน top tier จนถึงปัจจุบันนะ ก็สำหรับใครที่แบบว่าเหนื่อยในการ reroll หา ห้า ดาวนะครับ ก็ reroll หาน้องอลิสให้ได้นะ บอกเลยว่าโคตรเก่งครับ ส่วนสำหรับใครที่จะ reroll หาตัวละคร ห้า ดาวให้ได้นะครับ แนะนำตัวละครตัวนี้ครับ น้องชูร่านะ ตัวละครชูร่านะครับ เก่งมากๆเลยนะ เป็นตัวธาตุไฟครับที่ damage แรงมากๆนะ มี skill เกราะแตกครับในทุก skill เลยนะครับ ก็เป็นตัวที่แบบว่าได้มาในช่วงต้นนะ โอ้โห ยาวๆครับ ยัน end game ครับ บอกเลยครับน้องชูล่าเนี่ย ถัดมาครับ ใครที่แบบว่าเออโอเค ถ้าแบบสุ่มแล้วไม่ได้น้องชูล่า ตัวไหนทดแทนได้บ้างครับพี่ นี่เลยครับ น้องซีริอุสนะฮะ น้องซีริอุสเนี่ยเป็นตัวธาตุไม้ครับที่มี damage รุนแรงเช่นกัน นะ มี buff เพิ่มความเร็ว แล้วก็จะใช้ท่าตี skill แรกแล้วเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดเกราะแตกด้วยนะครับ ก็เป็นตัวที่บอกเลยว่าสองคนนี้ครับ เก่งทั้งคู่นะ ถ้าได้ใครมานะครับ น้องชูล่าหรือว่าน้องซิริอุสเนี่ย ก็คือเล่นได้เลยนะครับ หรือว่าจริงๆถ้าเกิดได้น้องอลิส ก็เล่นได้เลยเช่นกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับเป็นไงกันบ้างครับกับการ แนะนำนะว่าในช่วงต้นเกมครับเราควรจะรีโรลหาตัวละครตัวไหนนะครับ แล้วก็ควรจะปั้นตัวละครตัวไหนด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ครับน่าจะเป็นประโยชน์ในการเริ่มต้น ไอ ดี ของทุกๆคนนะฮะ ก็ เล่นเกมอย่างสนุกนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันใต้คลิปหน่อยนะครับว่า รีโรลได้ตัวอะไรกันมาบ้างนะครับ แล้วก็ช่องเรายังไงไลฟ์เกมนี้แน่นอนนะครับ ไว้พบกันในไลฟ์ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาเพิ่มด้วยนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย